อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัลลอฮุมะร็อบบิศเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์ จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลละห์ก่อนอื่นเราต้องสุกรต่ออัลลอฮ์ ที่อัลลอฮ์ตาลานั้นได้ให้ชีวิตเราอยู่ นะครับให้เรายังมีลมหายใจ นะครับให้เรานั้นมีริสกีที่อัลลอฮ์ตาลานั้นได้ทรงประทานให้แก่เราไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือขนมต่างๆนะครับซึ่งที่อัลลอฮ์ตาลาได้ประทานให้กับเราและก็เราก็บริโภคลงไปในท้องนั่นเองนี่ก็คือส่วนหนึ่งจากริสกีที่อัลลอฮ์ตาลามอบให้แก่เรา เพราะฉะนั้นครับ วันนี้นะครับเรา จะมีการสอนวิชาอากีดะห์นะครับก็ ให้นักเรียนทั้งหลายเนี่ยนะครับเปิดหน้าสามสิบ เรื่องของมาลาอิกะห์ เดี๋ยวคุณชายนักเรียนนะครับเดี๋ยวมีเวลาเปิดนะครับ หน้าสามสิบนะครับบทที่สิบเรื่องของมาลาอิกะห์ อ้าวในเมื่อนักเรียนเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะอ่านไปและก็อธิบายนะครับให้กับนักเรียนนะครับเขาบอกบทที่สิบเรื่องมาลาอิกะห์ มาลาอิกะห์ก็คือแปลว่าเทวทูตของอัลลอฮ์ ผู้ซึ่งที่รับใช้นะครับปฏิบัติต่อคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์นั่นเองคำว่ามาลาอิกะห์ มาลาอิกะห์ข้อหนึ่งเขาบอกว่ามาลาอิกะห์คือสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างอย่างลึกลับ มาลาอิกะห์ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์สร้างมาอย่างลึกลับ นะครับเราไม่สามารถในการที่จะเห็นมาลาอิกะห์ได้ แต่ในโลกหน้าเราสามารถในการที่จะเห็นมาลาอิกะห์ได้ แต่นะครับบางทีเนี่ยอัลลอฮ์ตาลาก็ให้ ท่านรอซูล ได้เห็นมาลาอิกะห์นะครับ มีหะดีษของท่านนบีเนี่ยนะครับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเขาบอกว่านั่นนบีนั้นได้เห็น นะครับญิบรีลเนี่ยมีทั้งหมดหกร้อยปีกเหมือนกัน นะครับอันหมายความว่าเราไม่สามารถเห็นมาลาอิกะห์บางทีอัลลอฮฺตาลานั้นนะครับให้รอซูลเห็น นะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยได้เห็นปีกของท่านรอซูลเนี่ยมีทั้งหมดหกร้อยปีกด้วยกัน บางทีอัลลอฮฺตาลาให้ท่านนบีมุฮัมมัดเห็นเนี่ยนะครับในสภาพซึ่งที่เขาบอกว่าญิบรีลเนี่ยนะครับ ได้แปลงกายมาเป็นมนุษย์ในสภาพซึ่งที่ใส่เสื้อผ้าซึ่งที่มีความสะอาด นะครับนี่ก็คืออัลลอฮฺตาลาสามารถในการที่จะเปิดดลบันดาลนะครับให้กับท่านนบีนั้นได้มองเห็นมาลาอิกะห์ แต่เราไม่สามารถในการที่จะมองเห็นมาลาอิกะห์ได้ นะครับแต่บางทีเนี่ย มาลาอิกะห์จำแรงร่างเนี่ย นะครับ เราก็ไม่รู้เลยครับว่าคนนั้นใช่มาลาอิกะห์หรือไม่ใช่มาลาอิกะห์ นะครับ ครูอยากจะบอกกับนักเรียนว่า ในเมื่อว่าคนมาทำซอดากอฮ์มาขอซอดากอฮ์กับเราเนี่ยนะครับเช่นเขาให้อัสสลามขอมาขอซอดากอฮ์อัสสลามุอะลัยกุม ขอซอดากอฮ์หน่อยประมาณเนี้ย <coughs> นักเรียนอย่าไปไล่เขานะ กุรอานอัลลอฮ์บอกแล้วว่าอัมมัสซาอิลาฟะลาตันฮัดท่านอย่ามาอย่าไปไล่คนซึ่งที่มาขอ บางทีเนี่ย อัลลอฮ์ตาลาเนี่ยจะให้มาลาอิกัตมาลองใจพวกเราก็ได้นะครับให้เขามาอัสสลามอัสสลามุอะลัยกุมขอซอดากอฮ์หน่อยบางทีคนนั้นก็เป็นมาลาอิกะห์ก็ได้เผื่ออัลลอฮ์ตาลา จะลองใจเราเนี่ยนะครับเช่นอัลลอฮ์ตาลาให้ริสกีเป็นเงิน นะครับ ให้กับเราเยอะๆเนี่ยดูดีว่าเราเนี่ยจะมีใจซึ่งที่มีใจเป็นคนซึ่งที่ใจบุญหรือเปล่า ในเมื่อคนมาขอซอดากอฮ์เรานะครับเราไม่มีเงินนะครับอย่างน้อยนะครับน้ำดื่มนะครับให้เขานั้นดื่มสักแก้วหนึ่ง หรือมีห้าบาทก็ให้ห้าบาทมีสองบาทก็ให้สองบาท นะครับก็อยากจะบอกนักเรียนว่าเผื่อไอ้คนซึ่งที่มาขอซอดากอฮ์เราเนี่ยนะครับเป็นมาลาอิกะห์ก็ได้อย่าไปไล่นั่นเอง ต่อมาเขาบอกว่า ข้อสองอัลลอฮ์ทรงสร้างมาลาอิกะห์แสงมาจากแสงรัศมีเรารู้กันว่าอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างมนุษย์มาจาก ดินสร้างชัยฏอนมาจากไฟสร้างมาลาอิกะห์ด้วยกับแสงรัศมีซึ่งที่สวยงาม เราก็รู้กันนะครับว่า เราเคยเรียนแล้วเกี่ยวกับคุณลักษณะของมาลาอิกะห์ นะครับที่เราเรียนกันอยู่ชั้นป สองนั่นคือมาลาอิกะห์ถูกสร้างโดยรัศมีมาลาอิกะห์ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์มาลาอิกะห์ไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์มาลาอิกะห์นั้นไม่เป็นเพศชายเพศหญิงมาลาอิกะห์ไม่กินไม่ดื่มมาลาอิกะห์จำแรงร่างได้ทุกอย่าง เราเคยเรียนมาแล้วนะครับนี่ก็คือคุณลักษณะของบรรดามาลาอิกะห์ เขาบอกข้อสามบรรดามาลาอิกะห์สักการะภักดีต่ออัลลอฮ์อันหมายความว่ามาลาอิกะห์เนี่ยจะเคารพภักดีทำความดีต่ออัลลอฮ์เป็นนิจศีล แตกต่างกับมนุษย์เนี่ย และก็ยินมนุษย์และก็ยินบางคนเนี่ยทำความดีกับอัลลอฮ์บ้างนะครับบางทีก็ทำความชั่วต่ออัลลอฮ์บ้าง แต่อัลลอฮ์แต่มาลาอิกะห์เนี่ยจะทำความดีต่ออัลลอฮ์นะครับโดยเป็นนิจศีลนั่นเอง มาลาอิกะห์ท่านใดมีหน้าที่สุญูดก็สุญูดถึงวันกิยามัต มาลาอิกะห์ท่านใดมีหน้าที่รุกัวก็รุกัวถึงวันกิยามัต นี่คือหน้าที่ของมาลาอิกะห์ทำความดีต่ออัลลอฮ์อย่างนิจศีล ไม่เคยทำความชั่วต่ออัลลอฮ์ เห็นป่ะ มนุษย์เนี่ย ถ้าหากว่าบอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนดีตลอดทำความดีตลอดเราก็อย่าไปเชื่อถ้าเกิดพูดเนี่ยโอ้นี่มันมาลาอิกะห์นี่หว่า ถ้าหากว่า ชัยฏอนบอกว่าฉันเนี่ยนะเป็นคนชั่วตลอดเลย นะครับฉันไม่เคยทำความดีเลยเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดคุณทำความชั่วตลอด นั่นก็คือเอาของใครมาใช้เอาของชัยฏอนมาใช้มนุษย์มีความดีและก็ความชั่วนั่นเอง ต่อไป ข้อสี่ก็บอกมาลาอิกะห์เนี่ยมีจำนวนมากไม่มีผู้ใดรู้นอกจากอัลลอฮ์ มาลาอิกะห์เนี่ยมีจำนวนมากไม่มีผู้ใดรู้นอกจากอัลลอฮ์แต่ในพระมหาคัมภีร์และอัลกุรอานและอัลหะดีษเนี่ยมาลาอิกะห์ที่เราจำเป็นต้องรู้มีอยู่สิบท่านด้วยกัน หนึ่งใครครับญิบรออีลนำอายัดของอัลลอฮ์เนี่ยมาให้กับบรรดารอซูล สองมีกาอีลนำปัจจัยยังชีพเนี่ยนะครับริสกีต่างๆเนี่ยมาให้มนุษย์และสัตว์ สามอิสรอฟีน นะครับจะเป็นบุคคลซึ่งที่เป่าสังในวันสิ้นโลก สี่ อิสรออีลหรือมาลิกุลมุตที่เรารู้กันเนี่ยก็คือนะครับ ดึงวิญญาณมนุษย์และสัตว์ ห้ารอกิบบันทึกความดีของมนุษย์ หกอาติดบันทึกความชั่วของมนุษย์ รอกิบอยู่ข้างขวาบันทึกความดีของมนุษย์อาติดอยู่ข้างซ้ายบันทึกความชั่วของมนุษย์ เจ็ดมุงกัต แปดนากิดมุงกัตนากิดเนี่ยก็จะนะครับ สอบสวนคนตายในหลุมกุโบร์เวลาเราเสียชีวิตเนี่ยมุงกัตนากิดก็จะมาสอบเรานะครับ เกี่ยวกับคำถามนะครับมาสอบสวนเราคำถามเนี่ยจะบอกอีกสามคำถามด้วยกันนะครับเขาถามว่า มัรรับบุกะใครคือพระเจ้าของท่าน มันนบียุกะใครคือรอซูลของท่านมาดีนุกะใครอะไรคือศาสนาของท่าน นะครับมุงกัตนากิดจะมาสอบสวนคนตายในกุโบร์เก้าริดวานนะครับเป็นบุคคลซึ่งที่เฝ้าประตูสวรรค์เขาบอกว่าริดวานเนี่ยจะเป็นบุคคลซึ่งที่ยิ้มแย้มอยู่เสมอ นะครับในเมื่อใครได้พบริดวานแล้วนะครับเฝ้าประตูสวรรค์เนี่ยจะยิ้มแย้มอยู่เสมอสิบ ซะบานิยะก็คือมาลิกซะบานิยะจำไว้นะครับก็คือมาลิกจะเฝ้าประตูนะครับบอกบอกว่ามาลิกเนี่ยจะเป็นบุคคลซึ่งที่หน้าตาเนี่ยบึ้งตึงมาก นะครับ นี่ก็คือนะครับเกี่ยวกับมาลาอิกะห์ อ่ะครูย้อนนะครับว่ามาลาอิกะห์เนี่ยก็คือแปลว่าเทวทูตของอัลลอฮ์หรือผู้ซึ่งที่ปฏิบัติต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ มาลาอิกะห์เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่เร้นลับ ที่เรามองไม่เห็นนะครับแต่อัลลอฮ์ตะอาลาสามารถในการที่จะให้ท่านนบีมูฮัมมัดมองเห็นที่ครูอธิบายไปแล้วนบีมูฮัมมัดสามารถในการที่จะเห็นปีกของมาลาอิกะห์เนี่ยประมาณหกร้อยปีกด้วยกัน สองอัลลอฮ์สร้างมาลาอิกะห์มาจากแสงรัศมีซึ่งที่สวยงาม สามมาลาอิกะห์ เป็นบุคคลที่สักการะภักดีต่ออัลลอฮ์เสมอมาลาอิกะห์ไม่เคยทำความชั่วต่ออัลลอฮ์ สี่มาลาอิกะห์มีจำนวนมากไม่มีผู้ใดรู้นอกจากอัลลอฮ์นะครับในจำนวนนั้นก็มีอยู่สิบท่านที่กล่าวในอัลกุรอานและหะดีษที่เราจำเป็นต้องรู้นี่ก็คือหลักศรัทธาของ การเชื่อบรรดามาลาอิกะห์ นะครับ ก็ อาทิตย์นี้ไม่มีนะครับใบงานให้กับนักเรียนนะครับก็อาทิตย์นี้ครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยดูวิดีโอที่ครูทำการสอน และก็อ่านหน้า สามสิบ นะครับเกี่ยวกับเรื่องของมาลาอิกะห์นะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวครูจะนะครับเขียนนะครับหน้าที่ต่างๆของบรรดามาลาอิกะห์นะครับสิบท่านว่ามีหน้าที่อะไรบ้างเช่นยิบรออีนมีหน้าที่อะไรมีกาอีนมีหน้าที่อะไรครูครูขอจบไว้แค่นี้นะครับก็ขอให้อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานริสกีที่ฮาลาลนะครับความรอมัดความบารักัตจงประสบแด่นักเรียนและบรรดาผู้ปกครองทั้งหลายวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์